สบายดีทุกคนละน้อยอาจจะมาแบบซุ่มๆนิดนึงนะละน้อยบปสบายละน้อยเป็นไข้ละน้อยเจ็บคอได้โบได้ไลฟ์สดหลายวันละน้อยบปสบายละน้อยเจบ็จบคอจ็บคอพิดาม <c oughs> ก็เลยโบได้มาไลฟ์สดให้ทุกคนฟังแล้วก็โบได้ออกมาเฮดคลิปเนาะเพราะว่าละน้อยบปสบาย เวลาน้อยสบายดีขึ้นแล้วเะน้ยจิตมาไลฟ์สดแล้วก็จิบจิมาลมน้าทุกคนเดเนะหลายคนคอมเมนต์ว่าอยากเห็นละน้อยผู้เห็นละน้อยหลายวันแล้วละน้อยบวสบายจิบโคเป็นวัดจิบโคเป็นวัดแหงโคแหบ จทุกกับบางใจเด้อฝากติดตามละน้อยต่อไปเด้อจะเฝ้านี่ปลาละน้อยเนื้อละน้อยบอกมาไลฟ์สดมามาว่านําทุกคนทุกคนก็นจะเฝ้านีปลาละน้อยเนื้อละน้อยปพอดก่อนโสมแหงปากกันยังบดีนี่นะปากเจ็บตั้งแต่เสบบนมายังบดีป็นนี่นา,า,า,ายก็ไปแตงคิวก็ไปถ้าจะ่าใส่กองฟุงฟ้งฟิ้งงามนวยนี่ ไปแล้วเดินทุกคนบายบายสุขดีรักษาสุขภาพเด้วทุกคนด้วยขอแหบขอแหบ